จะเป็นใครก็ตามถ้าไม่เชื่อธรรมทั้งหมด มีแต่ไหลลงเนี่ยไหลลงต่ำไหลลงต่ำมีแต่ทุกข์ ทับถมมีอะไร ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็คิดนะนี่ศาสนา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีคงที่ดีงามตลอด เสมอต้นเสมอปลายเป็นมัชฌิมาอยู่ตลอดใครปฏิบัติตามไม่ล้าสมัย ทำให้ผู้นั้นพ้นทุกข์พ้นทุกข์ไปหมดขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์หมดเลยไม่มีลงทางนรกไม่ดิ่ง ใครไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้ จะปฏิบัติเอาของใครของมันเหมือนทานอาหารจะรักกันขนาดไหนก็ทานแทนกันไม่ได้ อารักกันขนาดไหนคู่สามีภรรยารักกันขนาดไหนก็ฟัดกันขนาดนั้น หากเป็นอยู่อย่างนั้นน้อย นอกจากผู้มีศีลห้าเท่านั้นที่จะไม่ฟัดกัน บริสุทธิ์สมบูรณ์นอกนั้นฟัดกันตลอดมีเรื่องกันตลอด มีแต่สร้างกองทุกข์ให้กันตลอดต่อมใจน้อยใจให้เหือดแห้งใจอยู่ตลอด มีอะไรนอกจากมีอำนาจของ เจ้ากิเลสเท่านั้นเองพาให้เป็นไปอย่างอื่นไม่มี ไม่มีในโลกนี้ใครจะมา ขนาดไหนก็มาเถอะจะจดฟ้ามาก็มา สูงจดฟ้ามาก็มาถ้า ถ้าไม่นำธรรมเข้าไปแล้วพลาดพังเลย จดฟ้าก็ต่ำ เท่าดินเนี่ย สูงจดฟ้าก็ลงต่ำต่ำเท่าขี้ดินเนี่ย มันสูงเป็นชั่วขณะชั่วขณะเท่านั้นเองชั่วสร้างมาชั่วขณะชั่วขณะไม่มีบุญหนุนหลังมันก็พังพัง คนไม่อยากเชื่อบุญเดี๋ยวนี้มันมืดหมดเลย ไม่ว่าท่านมาเราเพราะอำนาจของ โลกสร้างมาในเวลานี้ ทั้งอาหารการอยู่การกินการใช้การสอยหมดพร้อมหมดเลย วิ่งกันเหมือนกระต่ายตื่นตูมลงทะเลกันหมด ไม่คิดตัวจะลากเอาคือศีลเท่านั้นเอง เพลินกันไปหัวเราะกันไปร้องไห้กันไปจากกันไปอย่างนั้นอยู่อย่างนี้ชั่วขณะชั่วขณะ ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีไม่ว่าใครก็ดีเอ้า ผัวคนนี้ตายไปนานไปก็ลืมเอาคนนี้ใหม่ ฝ่ายผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันหมดนอกจากผู้มีธรรมเท่านั้นจะเป็น แต่ว่าของใครนั่น จะไปยึดมั่นใครว่าเป็นกูของกูไม่ได้ หลวงพ่อมาก่อนเวลาหรอประมาณสิบห้านาทีก็ไม่ได้นัดมันคำเลยก็เลย นี่ก็ยัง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 มีศีลเดียวเท่านั้นเองก็นับวันนับวันวันนี้ก็ใคร คนอะไรนะมาวันนี้โมโห ว่าเขาเจ็บเหมือนกัน เขามาถามอายุเท่าไหร่ถามทำไม มันโมโหมือเดียววันเดียวเท่านั้นหรอเกิดมาหนึ่งนับมือนับวันไปทำไมมือก็แจ้งวันเดียวเท่านั้นแหละ หลงกันนับกันอยู่อย่างนั้นว่างี้เลย นับมืดกับแจ้งนับมืดกับแจ้งว่าตัวได้เปอร์เซ็นต์ไม่เห็นมีอะไร ไม่ว่า มืดกับแจ้งมืดกับแจ้งทำอะไรไม่ได้มีแต่มนุษย์เท่านั้นเนี่ยดิ้นกัน เออพระพุทธเจ้าท่านว่าหมดแล้ววันคืนล่วงไปล่วงไปเวลานี้ทำอะไรอยู่ มันไม่ได้ว่าเวลานี้ต้องร้องเพลงเวลานี้ต้องเล่นดิสโก้เวลานี้ต้องดูอินเทอร์เน็ต เวลานี้ต้องดูเน่าจะว่าหนังดูเน่า จับล็อกไว้ดีหมดเลยมีแต่เรื่องเพลิดเพลิน มีแต่เรื่องลืมเนื้อลืมตัวลงทะเลหมดไม่ว่าท่านมาเรา นี่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำสั่งสอนคอยดุด่าว่ากล่าวเราก็ไปเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ก็มันจะเกียบเหมือนกันล่ะพอยุคนี้ แต่พอมีสติบ้างพอคิดได้ก็เลยเอามาพูด มันไปกันโขงเลยทั่วโลกไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว คนบ้านนอกบ้านนาอะไรหลงเนื้อลืมเนื้อลืมตัวเด็กเล็กเด็กน้อยเกิดสองสามสี่ห้าปีทาแป้งแต่งตัวหมด ศาสนาเสื่อมหรือคนเสื่อม พระเณรก็อย่างนั้นที่เล่เล่ล่อนล่อนมีโทรทัศน์ทีวีจิตใจไม่เอาไหนเลยเหมือน ว่าวบนที่เชือกขาดแล้วบนอากาศ พอจะจะดิ่งลงเท่านั้นเอง จิตบ่มีที่แขนแน่นบ่มีที่ห้อยบินบนเสมอบาวหุ่นจิตไม่มีหลักมีเกณฑ์เหมือนหวาว่าวอยู่บนอากาศพอเชือกหมดขาดเท่านั้นเองดิ่งเลย ภาษาอีสานเขาว่าจิตบ่มีที่แขนแน่นบ่มีที่ห้อยบินบนเสมอบาวเชือกขาดแล้วสิไปตั้งต่อล่ม ภาษาอีสานภาษาไทยก็ว่านี่จิตไม่มีหลักมีเกณฑ์ไม่มียึดที่ยึดเหนี่ยวในศีลในธรรมลอยเหมือนว่าว อยู่บนอากาศเมื่อเชือกขาดเท่านั้นเองไปตามอารมณ์เลย ทางไหนชั่วก็ดิ่งลงนรกส่วนมากมันจะดิ่งลงนรกเลยเชื่อมาก ภาษาอีสานท่านพูดไว้เพราะ อย่างนั้น อย่าพากันไม่มีหลักมีเกณฑ์อย่าพากันประมาทนะพรรษานอกพรรษาไม่เกี่ยวนะทำบาปทำกรรมเหมือนกันหมด อันนี้ท่านกำหนดไว้ตามกาลเวลาเฉยๆพระพุทธเจ้าฉลาดกลัวภิกษุไปเล่เล่ร่อนร่อนพวกปุถุชนนี่แหละยุ่ง ก็รวมทั้งเรานี่แหละถ้าเราเป็นปุถุชนยุ่งอยู่นั่นยุ่งกับศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้แล้วดีทุกอย่างมีแต่พวกปุถุชนเลย เอากันวุ่นวายอยู่อย่างนั้น เล่นทำวินัยมีไม่ไม่คำนึง สอนตรงไหนตรงไหนไม่เอาดื้อด้าน อำนาจของกิเลสพาให้เป็นกิเลสนี่นั้นฟักหัวตัวเองก็ไม่รู้ มันฟักเอาจนแหลกแหลกวันหนึ่งวันหนึ่งขึ้นเขียวมันฟักเอาฟักเอา ยังจะว่าตัวได้นั่นตัวได้นี่อยู่เหรอมันจะได้อะไร อายุก็ไม่ได้เท่านั้นปีเท่านี้ปีก็นับมืดกับแจ้ง บ้านนั้นหลังนี้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ที่อยู่ที่อาศัยชั่วกันเวลาของตัวนี้ มาชั่วกันเวลาเหมือนยืมเขาอยู่เหมือนร่างกายเหมือนกันยืนอยู่ ถึงวันแล้วเขาก็จากไปเหมือนหมู หมูก็ทำความดีไว้แล้วชม ไม่ขาดทุนหมู มันยังเหลือแต่พวกเราในที่สิ่ง เห่อกันไปเห่อกันมาพระกับบุญเพราะพระ อยู่อย่างนั้น มีโทรทัศน์ที่หมดเลยไม่ใช่ศาสนาหมดนะ มีตั้งแต่พวกพระพวกฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาบริษัทสี่นี่แหละ หมด มรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานเท่าเดิม ใครปฏิบัติคงที่ดีงามอยู่เหมือนเดิมทำดีก็ดีเหมือนเดิมทำชั่วก็ชั่วเหมือนเดิม ไม่มี ไม่มีการใดเวลาใดเป็นอากาลิโกไม่มีการไม่มีเวลาผู้ปฏิบัติเท่านั้น จับเวลาไหนจิตจับเวลาไหนก็เดิน ให้ถูกทางแล้วเป็นสุขโตอย่างเดียว ไม่ว่าท่านมาเรานะอารมณ์มากมันก็ดีดมันดิ้นโอ้ย อายุห้าสิบหกสิบ แต่คุณอุบลีท่านว่าไปเราก็โอ้ยอ่านดูไม่เหลือเกิน แต่งตัวเหมือนสามสิบห้าคนละ ยิ่งไว้ลายคนละท่านว่ายิ่งไว้ลายนะมียุคนี้นะแต่งตัวเหมือนสามสิบห้า หนานายแหนงหัวท่านว่า มันก็ถูกยุคนี้แหละ เฒ่าแก่แล้วหัวงอกขาวฟ้อน ท่านว่าแล้วอายุแก่ตัวแก่อะไรแล้วแต่งตัวเหมือนหนุ่มเหมือนน้อยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายกระดิกกระดี้จังเลยกระจิกกระจี้ อ่ากระจองงอแงโอ้ย หน้านายแหนงท่านว่า พูดท่านเจ้าคุณท่านว่าไว้ไม่ใช่อาตมาว่าหรอกนี่ว่าตามเจ้าคุณ มันดูชื่อยุคนี้ มันหมด มันไม่ใช่ศาสนาหมดนะคนหมดมันร้อนขนาดไหนทีอ่ะยุคนี้ร้อนขนาดไหน วอนกันหาที่พึ่งไม่มีทั้งทั้งที่พึ่งพึ่งท่านก็บอกไว้ดีแล้ว อ่า ที่อื่นที่พึ่งอื่นไม่มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นก็สวดกันเต็มเป้าแล้วไม่เอา พระธรรมเท่านั้นธรรมก็คือธรรมชาติคงที่คงที่ดีงามเป็นความจริงอยู่ตลอดตลอดเช่นทำชั่วก็ชั่วตลอดทำดีก็ดีตลอดนี่ธรรมชาติคงที่ดีงามอย่างนี้ นี่ธรรมชาติก็จากออกจากพุทโธพุทโธก็หมายถึงโผล่ออกจากอำนาจของกิเลสเหมือนออกจากกีบเมฆ พระจันทร์วันเพ็ญอันนี้เทียบพระจันทร์นะตัวนั้นจ้าออกมาลู่หมดเลย ตรัสไม่มีผิดด้วย ที่กับกี่กันมาฟังมาปฏิบัติเท่าเดิมหมดไม่มีใครจะมาลบล้างไม่ได้ ถ้าลบล้างคำสอนพระพุทธเจ้าก็ลบล้างตัวเอง ไม่มีอย่างอื่นไม่ว่าฝ่ายพระไม่ว่าฝ่ายฆราวาส มีแต่ลงทะเลทั้งนั้นน่ะ ขี้เกียจมักง่ายแต่นั้นพอแต่พูดแล้วเป็นอีกภาษาอีสานมักง่ายได้ยากลำบากได้ดีนั่น มัดยุคนี้มันมักง่าย ถึงว่าล่างถ้วยก็สิบ่เกี่ยงหุงข้าวก็จักมัน สงสัยต่ำบุหุงมันเส้นทอกับวันอย่างบุหุง เอาไปเพิ่มกันจังหน่อย นี่น่ะคนขี้เกียจว่าง่าย อันนั้นเหรอเป็นทางหนทางเดินเนี่ยพระให้ห่างให้มี อันนั้นเหรอพาหนทางก้าวเดินเพื่อให้โลกสงสารได้ร่ำได้รวยได้เจริญรุ่งเรืองอย่างนั้นเหรอ ความขี้เกียจมักง่ายนั่นเหรอถ้าเลิศเลยก็เลิศเลยที่ในหัวใจสัตว์โลกเต็มแผ่นดินไม่ว่าเมืองนอกเมืองนาเต็มหมดตัวนี้มันก็เลิศเลยที่ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ไม่ต้องเลยโศกโศกาที่ไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันอย่างนี้สิทำมันเลิศเลยจริงๆก็คิดเอาอย่างนี้ ไม่เห็นได้มีญาณอะไรความจริงก็เป็นอย่างนี้ ถ้ามันเลิศก็เลิศแล้วน่าจะเอามาสอนใจตัวเองบังคับจิตใจของตัวเองให้จ่อลงไปสิ ตั้งแต่ศีลห้าจ่อลงไปสิอย่างนั้นมีสัตว์ที่ไหว้พระสวดมนต์ทุกวันทุกวันที่นี่เจ็บบุญทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นนี่ไม่เอาไหนไหว้พระก็คิดถึงจับไปนอกฟ้าที่ไหน จิตไม่มีหลักมีเกณฑ์จริงๆเวลาจะตายจะพึ่งอะไร ก็บอกแล้วแต่มันติดเหลือเกินเอาติดผัวก็ติดเมียก็ติดแต่ติดไม่จริงหรอกแต่เดี๋ยวก็เบื่อกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน ไอ้กำลังกิเลสแค่นั้นเองคือติดกันได้ดีสนิทก็คือศีลคือธรรม เขามีความซื่อสัตย์ต่อกันนี้ติดกันสนิทและก็มีความเจริญรุ่งเรือง สร้างโลกสร้างสงสารเป็นคู่บารมีจัดเป็นคู่บารมีอยู่ด้วยกันล่าเริงบันเทิงมีความร่มเย็นตลอดลูกเต้าเด็กแดงมาเกี่ยวข้องแม่หมดเลย นอกนั้นไม่มีทางจะเป็นบ้านนอกก็ตามในเมืองก็ตามคนชาติชั้นวรรณะไหนก็ตามถ้าจากนี้แล้วไม่มีความสุข เกินศาสนาคือเกินธรรมพุทธเจ้าสอน ว่าไง ฝ่ายผ้าเรามีแต่ด้อยลงไปด้อยลงไปเพราะจิตไม่มีหลักถ้าได้ดื่มด่ำ ทำปุ๊บเนี่ยว่ามันไม่ห่วงใครหรอกไอ้เรื่องอยู่เรื่องกินจะมาพูด แต่ไม่ได้ปฏิเสธเพราะอาศัยปัจจัยสี่ท่านชมเชยเพราะอันนี้ปัจจัยสี่นี้ก็สำคัญเพราะเครื่องอยู่อาศัยที่จะบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรมผู้ฉลาดท่านไม่ดูถูก แต่เบื้องต้นของจิตมันปัดออกปัดออกปัดออกทันทีถ้าจิตมันเป็นธรรมมันจะปัดสิ่งเหล่านี้ออกก็หาว่ารุนแรงมันเองกิเลส ไม่ได้รุนแรงฟัดกับกิเลสก็ฟัดอย่างนั้น ถ้าพูดเป็นธรรมจะฟัดเพราะเห็น เจ็บใจเพราะเรื่องกิเลสมันทำลายหัวใจตัวเอง เจ้าราคะก็ดีเจ้า โลภเจ้าโกรธก็ดีทำลายน้ำใจใจดำก็คือพวกนี้ทั้งนั้น กูจะมาเล่นเล่นได้ยังไงต้องเอาจริงเอาจังอย่างนั้นไม่ได้ ว่า เนี่ยสัมผัส